แนะนำสูตรดินแคคตัสที่ทำให้โตไว รากไม่เน่า ดินคือหัวใจหลักของแคคตัส ดินไม่ดีต่อให้ดูแลดีแค่ไหนก็ไปไม่รอด Leat Grow Shop สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักสูตรดินปลูกแคคตัส ที่ทั้งระบายน้ำดี ไม่อมน้ำ ช่วยให้รากเดินไว โตเร็ว ไม่เน่าง่าย ส่วนผสมหลักมี สาม อย่างด้วยกันครับ หนึ่ง ดินร่วนเผา หรือดินใบก้ามปูหมัก ให้แค่พอมีอินทรีย์วัตถุและจับตัวเล็กน้อย สัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง หินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์ ตัวช่วยระบายอากาศในดิน แนะนำให้ใส่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอากาศชื้นมากใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ สาม ทรายหยาบ หรือทรายก่อสร้างล้างสะอาด ช่วยให้น้ำไหลเร็ว ไม่ขัง ใส่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ไม่ควรใส่ก็คือ ดินเหนียว ดินที่ดูดน้ำแล้วไม่ยอมระบาย เพราะสิ่งพวกนี้จะเก็บน้ำมาก ทำให้รากแคคตัสเน่าได้ เทคนิคเสริม รองก้นกระถางด้วยหินกรวดเล็กๆ เพื่อให้น้ำไหลเร็ว ถ้าอยากปลอดเชื้อรา แนะนำให้เอาดินไปอบ หรือทิ้งไว้ให้แห้งสนิทก่อนใช้ ผสมดินเสร็จแล้วอย่าเพิ่งปลูก ค่อยๆพรมน้ำให้ดินเซ็ตตัวก่อน และปลูกในวันถัดไปจะ work กว่านะครับ สรุปก็คือถ้าดินของเราดีแคคตัสก็รอด สูตรนี้ใช้ได้ทั้งมือใหม่ และนักสะสมสายจริงจัง ถ้าอยากรู้สูตรกระตุ้นดอกต่อไป กดติดตาม Leat Grow ไว้ได้เลยนะครับ